สวัสดีฮะ อยู่กับผมRocKswordนะฮะ วันนี้ก็จะมา นี่เป็นแกมแบบว่าฉุกเฉินมาก ผมรีบเปิดโปรแกรมอัดเลยเพราะว่าเขาใช้ Katana ครับผม มาดูกัน เขาเป็นพารานะฮะ ผมเป็นเบลด ผมไม่เคยเจอเลยและนี่ครั้งแรกเลยมั้ง ที่แบบว่าสู้กับคนใช้ Katana อย่างนี้ นี่มาดูกัน ว่าแต่ทำไมใช้ Katana นะพารา มีคนบอกว่า มันจะ skill ระยะไกลขึ้นอะไรอย่างนี้เหรอ ก็ไม่รู้จริงแท้แน่ไหมยังไงนะครับ มาดูกัน เฮ้ย ไม่ทันเคาน์เตอร์ อุ้ย ออกไป รอด รอด เบลดซอง เจ๋งว่ะ เย็ดแค่ second wind ใครจะรอด เอ้ย เดี๋ยวผมมี sup นี่ว่ะผมวิ่งถ่วงเวลาถูกปะจุ ถูกเวลาปุ๊บเป้ <laughs> ดี มีการกด support นี่เป็นไงล่ะ เจาะไป2ที โยโอ้ย110 110 110โอ้ตื่นเต้นไปไหนเนี่ย กาย007เอ้ย เหมือนกับคนในเกมผมเลยฮีโร่007เฮ้แต่นี่ไม่ใช่ผลลัพธ์สำหรับ Katana พารากับเบลดเสมอไปนะ มันเป็นแค่แมตช์แมตช์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอเขาอีกไหม
วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
เฮ้ยลุ้นระทึกเลยทีเดียว เอาจริงผมก็โกงอ่ะนะ เขาไม่ได้กด sub นะเมื่อกี้
ได้เวลาหาเงินแล้วสิ
<laughs> อ้าวไม่เจอแล้วว่ะ แต่ขออนุญาตเตะนะครับ ไม่ เอาหมาคนนั้น ไม่ มาเร็ว โอ้ my god มา ไม่เป็นไร เจอคนอื่นก็ได้เป็นโบนัสอีกสักคน
โชคดีนะ
เฮ้ย มันมากเลย ผมอยากเจอหมาเบลดมากเลยครับ ว้าว สติง9
จิตวีรบุรุษ
กลับมา อุ้ย เบลดโอเคเราได้ลอง Katana กับหมาเบลด เอาไปก่อนทีหนึ่ง ไม่พุ่งด้วยมีการโ
เ
อ้โห315เกือบไปแล้วเฮ้เอาว่ะโอเคครับจบไว้แค่นี้แล้วกันนะฮะ ก่อนที่ผมจะตื่นเต้นไปมากกว่านี้ <laughs> โอเค เจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ คลิปอะไรวะเนี่ย โคตรสั้น เลิศกินข้าวกล่องเนี่ย <laughs> คนในเกียวเราจะมีคนหนึ่งที่ชอบไปกินข้าวกล่องนะครับ แล้วก็จะล้อกัน
ขอพักแป๊บนะ
อย่าลืมจ่ายค่ายานะ
เอาเขาปิดคลิปด้วย
ดีค่ะ
ไงบ้าง
ให้ YouTube บ๊ายบายบ๊ายบาย
หวัดดีตุน
สวัสดีตุน
ดีค่ะ
<laughs> โอเคครับ เจอกัน
ดีค่ะ
หวัดดีตุน